ค่ะ
นี่อยู่เนี่ย
ค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ เริ่มโตแล้วนะคะ ผักบุ้งค่ะ
เจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง เจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง ข้างหลังด้วยปะ
ด้านนี้จะเป็นกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้งนี่ก็เก็บไปบ้างแล้วนะคะ กินกำลังอร่อยเลยค่ะ กรอบๆ กวางตุ้ง ปลูกง่ายมากเลยนะคะ อันนี้เป็นแบบหว่านเมล็ดนะคะ แล้วก็จะมีผักชีค่ะ ผักชีเริ่มโตแล้วเห็นไหมคะ ผักชี กวางตุ้ง แปลงเล็กๆนะคะ นี่กวางตุ้ง นั่นก็จะเป็นผักบุ้งนะคะ นี่ก็เป็นถั่ว ถั่วขึ้นง่ายมากเลยนะคะ แป๊บเดียวก็โตแล้ว อันนี้ก็จะเป็นมะเขือค่ะ มะเขือ แล้วก็จะมีพริก พริกกะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยงก็ยังไม่ออกดอกนะคะ จากที่เคยถ่ายคุณผู้ชมได้รับชมกันไปนะคะ ตั้งแต่ตอนที่ซื้อมาแล้วก็แต่ตอนที่หว่านเมล็ดด้วยนะคะ กระเจี๊ยบเขียวก็ ออกดอกออกผลแล้วค่ะ กระเจี๊ยบเขียวนี่ เก็บกินได้แล้ว แล้วก็จะมีมะระ ยอดมะระก็กินดีนะคะ นี่จะเป็นยอดมะระขี้นกค่ะ นี่จะเป็นมะระขี้นกจะเป็นใบจะเป็นประมาณนี้นะคะ ยอดของมันก็เก็บมาทานได้นะคะ ลวกทานจิ้มกินกับน้ำพริกก็อร่อยค่ะ ปลูกผักที่กินใบนะคะ อย่างพวกยอดมะรุม ยอดมะระ ยอดแค มีประโยชน์มากๆเลยคุณผู้ชม มาด้านนี้กันบ้าง ต้นนี้จะเป็นต้น อ่า เขาเรียกว่ามัน มันห้านาทีค่ะ ปลูกง่าย อ่า มาดูต้นแตงกวากันบ้างนะคะ แตงกวาเนี่ยก็ซื้อมาตั้งแต่ที่เขาขายเนี่ย เขาจะขายเป็นถุงแบบนี้ถุงละยี่สิบ ตามตลาดต้นไม้นะคะ เดี๋ยวมาดูเป็นยังไง อันนี้เริ่มออกดอกออกผลมาละ มันก็เริ่มติดบ้างอะนะคะ ติดบ้างร่วงบ้างนี่ อันนี้ออกเริ่มนี่อย่างนี้ค่ะ แต่มันก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ต้นแตงกวาเริ่มเลื้อย แล้วจะมีดอกอัญชัน อ่า ดอกอัญชันที่ปลูกจากเมล็ดนะคะ ดอกอัญชันที่ปลูกด้วยเมล็ด ขอดูหน่อยเป็นยังไง อ้า นี่คุณผู้ชม นี่ ต้นอัญชันค่ะ ต้นอัญชันต้นนี้นะคะ ปลูกจากเมล็ดฝัก ฝัก เอ่อ ฝักของอัญชันนะคะ แก่ๆค่ะ มันจะมีเมล็ดสีดำๆอยู่นะคะ อันนี้ ติดแล้ว นี่ อย่างนี้คือติดแล้วนะคะ ต้นอัญชัน ปลูกง่ายนะคะ แต่เดี๋ยวจะลองดูว่าอีกนานไหมกว่ามันโตแล้วมันจะมีดอกนะคะ สำหรับต้นอัญชัน ก็เป็นสวนครัวเล็กๆนะคะ ที่ปลูก ผักบุ้งก็เริ่มโตงามเลยค่ะ นี่ สวนครัวเล็กๆที่บ้าน ก็ อันนี้จะเป็นถั่ว ต้นถั่วนี่ก็งามนะคะ เดี๋ยวรอดูตอนที่มันออกฝักนะคะ จะค่อยๆทยอยถ่ายให้ชมได้รับชมกันนะคะ ที่ปลูกง่ายๆเลยจะเป็นผักบุ้ง ผักบุ้งนี่ปลูกง่ายสุด แล้วก็จะมี อ่า ด้านนู้นนะคะ ผักบุ้งปลูกง่ายสุดเลย ผักชีก็พอปลูกได้นะคะ ผักชีพอปลูกได้อยู่ มันก็ขึ้นอยู่นะผักชีเนี่ยค่ะ นี่ผักชีก็ขึ้นอยู่ อันนี้เป็นแบบโรยเมล็ดเลย หว่านเมล็ดเลยนะคะ ผักชีก็ขึ้นอยู่ค่ะ ปุ๋ยเนี่ยจะใส่เป็นพวก อ่า มีทั้งแรกๆเลยก็จะใส่เป็นขี้วัวนะคะ แล้วก็จะใส่เป็นปุ๋ย ปุ๋ยที่เป็นเม็ดๆสีฟ้านะคะ ปุ๋ยอินทรีย์ เล็กๆ เลยพริกเริ่มขึ้นแล้ว นี่จะเป็นต้นพริกขี้หนู แต่นี่จะเป็นพริกจินดา พริกจินดาเริ่มขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ ตั้งแต่ตอนที่ซื้อมาต้นเล็กๆเลยนะ แล้วก็ยังไม่มีผล ยังไม่มีดอกทั้งสิ้น เริ่มขึ้นมาแล้วค่ะ พริกจินดา เห็นไหมคะ นี่จะเป็นกวางตุ้ง กวางตุ้งก็ปลูกง่ายนะคะ อย่างนี้ก็เก็บ เก็บกินจิ้มกินกับน้ำพริกก็อร่อยแล้วนะคะ เพราะมันจะหวานๆกรอบๆ ผักสวนครัวนะคะ ใครที่แบบอยากจะลองปลูกผักไว้กินเองนะคะ ก็แนะนำก็จะมีผักบุ้งที่ขึ้นง่ายมาก แล้วก็จะมีกวางตุ้ง ปลูกผักที่แบบ กินได้ทั้งดอกทั้งผลทั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีพวก เอ่อ มะรุม มะรุมนะคะ ยอดมันกินดีมีประโยชน์มากๆเลย ยอดมะรุมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝักของเขาก็อร่อยนะคะ นำมาทำเป็นแกงส้มก็อร่อย มีประโยชน์มากเลยปลูกผักกินใบ หรือแม้แต่ เอ่อ ต้นแคร ต้นแครยอดเขาก็เก็บมาทานได้นะคะ ต้นแครดอกแครพวกนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะทยอยปลูก แล้วก็จะมีสะเดาเนาะ สะเดานี่ก็ปลูกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะดูว่ามันจะเป็นยังไงตอนโตนะคะ เดี๋ยวจะ เอ่อ พอมันเริ่มโตเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูต้นสะเดานะคะ เนี่ยก็ปลูกนะคะ ปลูกง่าย ใครอยากจะลองปลูกผักสวนครัวเล็กๆดูนะคะ ก็มีผักบุ้งกับกวางตุ้งเนี่ยค่ะที่ขึ้นง่ายมากๆเลย อย่างที่เห็นเลยนี่ก็เริ่มจาก เมล็ด เมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ที่เอามาปลูกนะคะ เริ่มจากเมล็ดพันธุ์ ก็โตแล้ว ที่เห็นเลยถั่วก็ขึ้นง่ายนะคะ แต่แตงกวาเนี่ยไม่แน่ใจว่ามัน มันออกผลอยู่แต่ว่ามันยังไม่ค่อยสมบูรณ์ บางครั้งมันก็แบบพอมันออกผลทีมันก็จะร่วง ก็เดี๋ยวดูต่อไปว่าเป็นอย่างไรนะคะ ต้นแตงกวานี่ นี่ก็จะเป็นต้นถั่ว ถั่วทั้งนั้นเลย นี่เห็นไหมคะ ถั่วขึ้นง่าย โดยเฉพาะช่วงเดี๋ยวถ้าแบบฝนมาเนี่ยก็จะขึ้นดีเลย แล้วก็เดี๋ยวจะมีปลูกพวกกะเพราโหระพานะคะ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆขยาย ทำไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบแปลงเล็กๆให้คุณผู้ชมได้รับชมกันก่อนนะคะ ว่าเริ่มจากที่หว่านเมล็ดเลยตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ แล้วก็เริ่มที่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็สามารถ เก็บยอดไปทำกินได้บ้างแล้วนะคะ ผักบุ้งกวางตุ้งนะคะกำลังอร่อยเลย นะคะ จากเล็กๆเลยใครที่เคยรับชมตั้งแต่ตอนแรกๆเลยนะคะ เดี๋ยวอนุญาตจะทำคลิปตั้งแต่แรกเลยนะคะ ที่ ทำ ตั้งแต่ขุดดินทำดินหว่านเมล็ดนะคะ จน โตขึ้นมาประมาณนี้ ก็เดี๋ยวคอยติดตามรับชมกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Aranya Channel นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ เดี๋ยวจะคอยอัปเดตเรื่อยๆเลยว่าเป็นอย่างไรบ้างแล้วนะคะ พื้นที่ตรงนี้ยังว่างเปล่านะคะ เดี๋ยวก็จะทยอยปลูก เอาผักมาปลูกดูนะคะ หว่านเมล็ดดูว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ คอยติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ